สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมยังคงรับชมรายการของเราได้ผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแรกใน YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าแพลตฟอร์มที่สองก็คือ Facebook นะคะ ที่ตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่ในเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าชมเพลินค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ และสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมอาหารไทย ที่ถ้าปล่อยเอาไว้เฉยๆ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารไทยที่สวยงามของเราเนี่ยก็อาจจะตายหายไปได้นะคะ ซึ่งทุกวันนี้ถ้าพูดถึงหลายๆคนถ้าได้มองไปเนี่ยจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ อาจจะไม่ค่อยได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณค่าของอาหารไทยสักเท่าไหร่แล้วนะคะ เราจึงได้เปิดตัวแคมเปญใหม่เลยค่ะ ชื่อว่า Thai Discovery นะคะ New Thai Dish for New Gen นั่นเอง เพื่อที่จะมุ่งเน้นแล้วก็ผลักดันให้คนรุ่นใหม่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ได้หันมาให้ความสนใจมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีการนำเอาเมนูอาหารไทยดั้งเดิม ที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบัน มาสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาเป็นเมนูอาหารรูปแบบใหม่ ที่มีการปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมของกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านสำรับใหญ่นะคะ คาเฟ่สุดชิคเลยอยู่ที่สามย่านนำเอาอาหารไทยโบราณทั้งคาวหวานที่หาทานได้ยาก มาสร้างสรรค์ให้สวยงามแปลกใหม่แล้วก็โดนใจคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ กับเมนูม้าอ้วนน้ำจิ้มกำเจืองนะคะ โอ้โห ชื่อเมนูนี่สร้างสรรค์มาก เดี๋ยวเรามาถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่านะคะว่า เอ๊ะ เมนูนี้คืออะไรทำยากง่ายแค่ไหนนะคะ ไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ ขอต้อนรับพี่ใหญ่นะคะ คุณธรเทพรัตนากร เจ้าของร้านสำรับใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห พอรู้ว่าเป็นใครมานี่เดาได้เลยนะคะว่าคุณจะต้องไม่ทำให้เราผิดหวัง จะต้องมาพร้อมกับเมนูที่
<laughs>
สุดแปลกและสร้างสรรค์อย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญอร่อยด้วยใช่ไหม
ครับ อร่อยครับ
<laughs> คาดคั้นกันตั้งแต่ต้นรายการเลย
<laughs> ต้องอร่อยแหละไม่งั้นเราไม่ทำถูกไหม
เออ ใช
อื่
พี่ใหญ่ยังไงคะสำหรับมาอ้วนน้ำจิ้มกำเจืองเนี่ยคือยังไง
ม จริงจริงๆแล้วคนจะเริ่มสงสัยครับว่าแบบเอออันนี้คือทุกคนจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย่
ใช
มันเป็นของโบราณเนี่ยแหละครับมันชื่อว่าม้าอ้วนบางคนจะรู้สึกว่าม้าอ้วนเหมือนม้าห่อ
อ๋อ เออ
แต่จริงๆแล้วม้าห่อเนี่ยมันคือที่กินกับผลไม้รสเปรี้ยวหรือแบบหน้าตามันจะคล้ายๆไส้สาคูไส้หมู
ใช่ อ๋อ
อ่า แต่อันเนี้ยม้าอ้วนจริงๆม้าอ้วนเนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำจีนว่าหมาห้วน
ค่ะ หมาห้วน
เออหมาห้วนมันจะอารมณ์เหมือนแบบของนึ่งขนมนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อา ร้อนๆนึ่งมาอะไรแบบนี้
อ่านึ่งมาใช้ใช้ใช้การปรุงสุกด้วยการนึ่งเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าทีนี้มาอ้วนโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทานกับสับปะรดนี่แหละอาจจะแต่งหน้ายังไงก็แล้วแต่ทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวครับ
อืม ค่ะ
หรือจิ๊กโฉ่วก็ได้แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่พอพอดีถ้าเกิดคนติดตามรายการก็จะเห็นว่าไม่ได้มาเทปหนึ่งแต่เป็นน้องที่ร้านมาเพราะว่าตอนนั้นไปที่ตรังครับไปหาวัตถุดิบใหม่ๆกำลังแบบอยากเรียนรู้ว่าววิถีชีวิตพื้นถิ่นอะไรมันจะมีวัตถุดิบยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ใช่ ค่ะ เขาเป็นยังไงอ๋อ
เราพยายามจะมองตามตามการท่องเที่ยวที่ดูเมืองรองเป็นหลักก่อนนะเราอยากรู้ว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าอาหารที่เขากินท้องถิ่นเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ อืม อุ๊ยดีนะ ความคิดดีนะ คือส่วนใหญ่เวลาที่แบบเราไปเที่ยวส่วนใหญ่เราไปเที่ยวเมืองหลักกันเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมกันเยอะแล้ว
ใช
แต่พอ่ไปเมืองรองปุ๊บ
เราจะได้เห็นอย่างอื่นถูก
เป็นไงล่ะนี่เลยได้ไอเดียมา
ทีนี้ปกติแล้วคนที่ไปเมืองตรังก็จะนึกถึงหมูย่าง
ใช่ หมูย่างเมืองตรังอร่อย
กับเค้ก เค้กเมืองตรังกับหมูย่างฉะนั้นผมก็เลยมองดูว่าจริงๆแล้วอย่างอื่นคนทั่วไปเขากินหมูย่างหรือเปล่า
<chuckles> ใช่ ค่ะ อืม
แต่เขากินนะเขากินแต่ทีนี้เราพยายามจะมองว่าเออมันมีอย่างอื่นที่เป็นอัตลักษณ์ของเขาที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นหรือเปล่าคือทุกวันตอนเช้าก็จะไปกินโกปีกินติ่มซำเป็นอาหารเช้า
อืม อืม เออ ค่ะ
ซึ่งที่ตรังเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือมีน้ำจิ้มพิเศษของตัวเองที่ที่อื่นไม่มี
ใช่ นั่นก็คือน้ำจิ้มออกสีแบบ
น้ำจิ้ม สีส้มๆแดงๆนะครับชื่อว่ากำเจือง
แดงๆส้มๆ แบบนี้คุณผู้ชมนี่ๆๆ กำเจืองใช่ไหมคะ
ซึ่งกำเนี่ยมันแปลว่าสีส้มส่วนเจืองเนี่ยแปลว่าแบบน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ามันก็เลยแปลว่าน้ำจิ้มสีส้มซึ่งจริงๆแล้วเสียงมันก็เพี้ยนมาหลายอย่างมันจะมีคมเจืองส้มเจือง
อืม อ๋อ ค่ะ เออมันก็เพี้ยนกันไป
อ่ามัน เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนกันไปแต่ก็อ่าเรียกรวมๆว่าน้ำจิ้มกำเจืองก็จะเข้าใจครับ
ค่ะ อา ไม่น่าล่ะ พี่ใหญ่ของเราก็เลยพลาดไม่ได้จ้ะ จับเอาม้าอ้วนกับน้ำจิ้มกำเจืองมาชนกันเลยกลายเป็นเมนูใหม่วันนี้
ใช่เพราะว่ามัน มัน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 เป็นของนึ่งอยู่แล้วเรียกว่าติ่มซำเนาะแล้วก็เราก็เอามาผนวกกับอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราพยายามจะโบตัวน้ำจิ้มมากกว่าที่จะโบเรื่องของการนำแค่ติ่มซำมากิน
ค่ะ อืม อา
อ่าเพราะว่าการกินอย่างนี้มันมีเฉพาะที่เดียวแล้วคนจะนึกออกจะได้รู้ว่าเนี่ยคือตรัง
ใช่
อ่า
โอ้โฮ ชูตัวเด่นเลยก็คือเรื่องของน้ำจิ้มกำเจืองเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ซึ่งปกติตัวน้ำจิ้มกำเจืองเนี่ยเขากินกับอะไรคะที่ตรัง
เอ่อกินกับทุกอย่างที่เป็นติ่มซำเลยขนมจีบเอยฮะเก๋าอะไร
อา ทุกอย่างเลย
ใช่ครับทุกอย่างจะจิ้มด้วยน้ำจิ้มนี้
ถ้ามาเป็นเข่งปุ๊บเจอน้ำจิ้มนี้เลย
ไม่มีจิ๊กโฉ่นะที่นั่นไม่มีจิ๊กโฉ่
<chuckles> อ้อ
ไม่กินจิ๊กโฉ่จิ้มอย่างนี้หมดเลย
โอ้โฮน่าสนใจมาก ทีนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เมนูทำยากง่ายแค่ไหนต้องเตรียมเครื่องเยอะไหมคะพี่ใหญ่
ก็มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคือส่วนของม้าอ้วนแล้วก็ส่วนของ
ค่ะ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกำเจือง
อืม
ซึ่งปกติแล้วคนเห็นน้ำจิ้มกำเจืองสีส้มเนี่ยคนจะนึกว่าน้ำจิ้มเย็นตาโฟ
เออ ใช่อย่างเงี้ย
ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าอ๋อ
เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเปล่าเนี่ย อะไรอย่างงี้
เออมันต้องทำจากเจ้าเต้าหู้ยี้แน่เลยอย่างจริงแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆตัวเพสของมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
ค่ะ เออ
อ่ามันคือทำจากมัน มันเทศมันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ถั่วลิสงแล้วก็ไปไปบด
อืม
แล้วก็ไปหมักกับพวกน้ำส้มน้ำตาลเกลืออะไรพวกเนี้ยครับจนจนได้ได้
อ๋อ
paste หน้าตาแบบนี้มาเป็น base หลักใช่
อ่า โอ้โห อันนี้ก็จะมีความอันนี้นิดนึงนะ คือถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วอยากจะได้เนี่ยไปซื้อต้องไปหาซื้อที่ไหนหรือต้องทำขึ้นมาเอง
Shopee ก็มีมั้งครับ คือมันจะมีแบบคนขายเป็นน้ำจิ้มเป็นขวดก็มี
อืม อืม
หรือว่าจะจะสั่งซื้อออนไลน์จากจากทางตรังก็มีครับ เขาก็จะมีขายเป็น paste มันเหมือนขวดกะปิอะ
อ่า อ๋อ
ที่ซื้อขึ้นมาใช่ มันก็จะหน้าตาเหมือนขวดกะปิเลย
ค่ะ
แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
อ่า เราก็เตรียมมา
อ่า
อันนี้หนึ่ง่ละ
ใช
แล้วก็ต้องมีอะไรอีก
แล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มนะครับก็จะมีอันนี้น้ำตาลน้ำส้มสายชูครับ
ค่ะ อ่า
อ่า
อุ๊ย ก็ไม่เยอะนะ
น้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็กระเทียม <laughs> พริกหอม
อืม
เริ่มเยอะยัง
เออ เริ่มเยอะละ
เออ <laughs> นิดๆหน่อยๆครับ
<laughs> แต่มันก็ยังน้อยไง เมื่อเทียบกับแบบคือแค่เนี้ยหมดละ อ่า นะคะ เราเตรียม อันนี้คือสำหรับน้ำจิ้ม
ใช
น้ำจิ้มก็คือมีตัวนี้หนึ่ง
่
น้ำตาลใช่ไหมคะ น้ำส้มสายชู
แล้วก็หอมกระเทียมพริกใช่ครับ
อ่าค่ะ และสำหรับนอกจากน้ำจิ้ม
มาอ้วน
อ่า ม้าอ้วน
ก็จะมีเนื้อหมูสับแน่นอน
ค่ะ
ของเราอันนี้ใช้แบบผสมมันมาแล้วนะครับ
ค่ะ อุ๊ย ของชอบเลยอ่ะ
<laughs> ถ้าถ้าถ้าเกิดของนึ่งแล้วไม่มีมันมันอาจจะแบบมันไม่คือเท่าไหร่ต้องมีมันนิดนึงใช่
เนาะไม่อร่อยเนาะในในความรู้สึกเรา เออ
สามเกลอครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็สับปะรด
อ่า
แล้วก็ไข่ไก่ฮะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบอยากให้รสมันจัดหน่อย
อืม
แบบเค็มอะไรเงี้ยก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่มได้
อ๋อค่ะ
อ่าแต่ผมว่าไม่ค่อยชอบใส่เพราะว่าชอบกลิ่นสมุนไพรและจิ้มน้ำจิ้มอยู่แล้วก็เลย
คือถ้า ถ้าซีอิ๊วขาวเข้ามาเนี่ย มันก็จะจัดขึ้นแต่ว่ากลิ่นมันจะกลบสมุนไพรไหม
ใช่ ไม่มันก็จะนัวขึ้นแต่ผมอยากให้มันมันได้รับน้ำรสชาติของน้ำจิ้มชัดขึ้น
อ่า อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราติดเค็มอะไรอย่างเงี้ยเราใส่ลงไปได้อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ <laughs> ก็ใส่ใส่เข้าไป อ่า โอเค เตรียมเครื่องครบแล้ว อุปกรณ์ก็ไม่เยอะเหมือนกัน มีครก มีกระชอนอย่างเงี้ย ที่ใช้ได้ในครัวเรือน
ใช่ซึ้ง
แล้วก็ อ่าที่เอาไว้นึ่งนะคะ
ปกติ นะครับ
ทีนี้มาเริ่มเลยค่ะพี่ใหญ่ ยังไงคะ จะเริ่มทำอะไรก่อนดี
เริ่มอย่างแรกก็คือเอาสามเกลือผสมกับอันนี้อ่ะให้ลองทำไม่ยากหรอก
โอ้โห เนี่ยนะคะ บอกแล้วว่าเป็นพิธีกรไม่พอนะคะ
อึ๊บ
เราต้องมาเป็นลูกมือ คุณพี่ใหญ่เขาด้วยนะคะ
วันนี้ง่ายจะตาย
อ่า หมูเนี่ยเราใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
หมูจริงๆแล้วเนี่ยครับเราใช้ประมาณถ้าเกิดอันนี้อัตราส่วนนี้นะก็คือ
ค่ะ
สามเกลอประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณครึ่งหนึ่งอันนี้ครับ
อ่า อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะนะ
อ่า
ประมาณนี้นะ
แล้วหมูประมาณสองขีดครึ่งโดยประมาณสองขีดครึ่งสามขีดเนี้ยได้อ่าใช่
ปึ๊บ อ่า นี่ หนึ่งช้อนโต๊ะ กับหมูสองขีดครึ่งสามขีด
เราก็คลุกเลยใช่ครับ
คลุกเลยนะคะ นี่
เห็นไหมง่ายจะตาย
โอ้จ้ะ
เพราะว่าเราข้าม
ทำขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกพี่ใหญ่บอกง่ายจะตาย
ข้ามตอนตำไปแล้ว
อ๋อ อย่างตัวสามเกลอนี่คือพี่ใหญ่ก็มาโขลกเองเนาะ
ใช่ครับก็สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็จะใช้อัตราส่วน
อ่า อืม
ประมาณสมมุติ เอ่อรากผักชีกับกระเทียมเท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็พริกไทยแค่ประมาณหนึ่งในสามของอัตราส่วนนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
หรือถ้าชอบเผ็ดก็ไปอีกอีกเรื่องนะ
ใช่ถ้าชอบถ้าชอบกลิ่นพริกไทยแรงๆก็ใส่พริกไทยเยอะๆอ่า
ใส่เป็นเพิ่มอันนี้มันแล้วแต่คนชอบเลยครับ
ใช่
อย่างอย่างผมจะชอบกลิ่นของรากผักชี
อืมมันก็จะหอมแบบหอมเลยเนาะ
อ่า ใช่มันจะเป็นหอม
พอไป
character ของมันอะไรเงี้ยครับ
อ่า ประมาณนี้เรียบร้อย
อ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปหน่อยนึง
ค่ะ ทำไมใส่แค่หน่อยเดียว
เพราะว่าเปลืองครับไม่ใช่เพราะถ้าใส่ไข่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแบบมันมันมันจะได้
<laughs> โอ้โห
character อื่นมันมันจะกลายเป็นหมูนุ่มอ่ะ
อ๋อใช่ใช่มันจะกลายเป็น
อ่ะ นึกอ่ะ
<laughs> มันจะคนละแบบกัน
มันจะเป็นหมูหมักหมูหมักที่เอาไว้ทำหมูกระทะ
อืม อ๋อ
อ่าทีนี้จริงๆแล้วหมูสับเนี่ย character ของมันคือมันจะดูดน้ำได้ค่อนข้างดี
ใช่
ฉะนั้นพอมันมีไข่เข้าไปมันก็จะดูดเข้าไปอยู่ในเซลล์ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วพอมันสุกอ่ะไข่มันจะมีความหยุ่นมันก็จะนุ่มอ่ามันเลยทำเป็นให้หมูนุ่ม
อ่ามันก็จะดูแบบว่า ใช่แต่ก็ไม่ไม่นุ่มเกินก็เลยไม่ต้องใส่ไข่หมด
อ่า ไม่ <laughs> เปล่าหมูเราน้อยด้วย
<laughs> นิดเดียวพอ เอ
<laughs> คือถ้าเราทำโลหนึ่งมันก็จะอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งใช่อ่าประมาณนี้สมมุติผมกวนให้อ่า
อ อีกสัดส่วนหนึ่งอ่าประมาณนี้พอแล้ว
บีบีมันนี้เรียบร้อยครับทีเราก็ตักใส่ถ้วย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งอันก่อน นะครับก็ตักลงไปอย่างนี้เลยง่ายๆตักลงไป
อุ้ยน่ารักตะมุตะมิมากคุณผู้ชม
ใช่ใส่ในถ้วยตะไลอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ให้มันสวยงามหน่อยเราก็จะตักให้มันพูนขึ้นมา
เออ ค่ะ อืม
หรือจริงๆแล้วเราสามารถแบบแต้มหน้าได้อีกนะครับเช่นแบบไข่เค็ม
หรอ
อะไรอย่างนี้เพราะว่าที่ร้านหมูก็จะแต้มปูอะไรอย่างนี้อ่า
อ๋อ นี่ high class มากมีปูมาเลยจ้าเออนะแล้วแต่คนนะ
ใช่ แต่นี้เราแบบสูตรแบบสำหรับทำที่บ้านทำอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเป็น่พื้นฐานหรือเราจะไป
ใช
adapt ยังไงก็แล้วแต่เรา
จริงๆอันเนี้ยคิดว่าถ้าคนแบบทำอาหารไม่เป็นอะแล้วอยากทำอะก็ทำได้นะคือมันไม่ได้ยากอะมันไม่ได้ยากเลยอะมันแค่แบบว่าเออ
ได้สิ
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็
อ่าถูก
ทำไปเรื่อยๆเนาะประมาณนี้อะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนทำลูกชิ้น
เออทำลูกชิ้น ประมาณนี้จริงๆแล้วก็เวลาเวลาที่เราเตรียมเตรียมเครื่องอย่างเงี้ยก็คือว่าสัดส่วนอะมันดิ้นได้ด้วยถ้าสมมติว่าใครชอบกินรสชาติไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เพิ่มอะไรเข้าไปได้
ใช่ครับ คือเราเราแค่ต้องรู้ว่ามันมันได้กลิ่นและได้รสจากอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามเกลอเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ใส่ไข่ไปให้มันมี texture เฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็พอแล้วแต่ที่เราจะไปไปเติมกลิ่นเติมรสชาติอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็
อืม
ก็อยู่ที่เราแล้ว
อืมค่ะพี่ใหญ่คิดว่าตัวม้าอ้วนเนี่ยจุดเด่นมันคืออะไรอะ
จุดเด่นของม้าอ้วนจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่นครับ
อ่า
จริงๆอาหารไทยก็กลิ่นเยอะแหละแต่ที่มันต่างจากติ่มซำทั่วไปเพราะมันมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย
อืมใช่ใช่
อ่าคือกลิ่นมันจะมีความเผ็ดแล้วความหอมเนี่ยที่ต่างจากกินขนมจีบ
เออ
เออถ้ากินขนมจีบมันจะไม่
คือกินขนมจีบแบบมันจะได้มันจะได้เนื้อก็คือเนื้อไปเลยอ่ะเออ่
ใช
ถ้าจีบปูจีบกุ้งอย่างเงี้ยก็คือเป็นเนื้อมันไปเลยมันก็จะไม่ได้ความแบบว่า
แต่เนี้ยมันจะมีแบบกลิ่นเฉพาะตัวของมันที่มันแบบทำให้มันหอมขึ้นกว่าปกติอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
อ่ามันก็จะมีความพิเศษ
ยังไงคะ ใช่ค่ะ
ชอบคำว่าพิเศษจังเลย
ทำไมอะคะพิเศษเหมือนคนทำอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึกว่าได้เยอะ
อพิเศษใส่ไข่อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เสร็จแล้วอันนี้เราก็จะนึ่ง
อ่าเรียบร้ อย ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
ใช่ครับ อ่าเราก็จะนึ่งในซึ้งน้องซึ้งคนนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
แปดนาที
อ่า
อ่าหรือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้วยเราใหญ่กว่านี้นะกรุณานึ่งนานกว่านี้นะ
ค่ะ อันนี้คือระยะเวลามันก็สั้นลงตามขนาดของ
ตามขนาดของถ้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเออเราแบบอุ๊ยอยากกินเป็นถ้วยแล้วเราใส่แล้วนึ่งแปดนาทีเหมือนกันไม่ได้นะ
ใช่ ค่ะ ไม่ได้นะ ก็คือถ้าใส่ถ้วยนี้ก็คือไม่ใช่แปดนาทีแน่นอน
อ่าอันนี้สักสักสิบสอง
เออ นะคะ
นะครับแล้วก็จะนึ่งแต่แต่ในนี้ก็คือ
อ่ะ เราเอาลงซึ้งเลย ท่าแดน
ซึ่งไปตัด insert
ไวมาก
อ่าไปตัด insert เอานะครับว่า
ค่ะ
ว่ามันเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะแต้มสับปะรดอันนี้
ค่ะ อ่าอุ้ยไวเหมือนเสกเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า เสกสรร
<laughs>
จะเล่นเสกโลโซก็ไม่น่าได้
ไม่ได้ อย่าเลย
<laughs>
อย่าเลยค่ะ
โอเคถ้างานเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ
อ่า
อ่ะ ปิดไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่ใหญ่ อ่ะ มาขั้นตอนต่อไปสมมุติเรียบร้อยแล้วสำหรับม้าอ้วนเราก็เก็บ
อ่า เก็บอ่าหมูอ่าย้ายไปข้างหลังละกัน
น้องหมูเราไป อ่า
อ่า
ขั้นตอนของการทำ
อ่าช้อน
น้ำจิ้มมาแล้วครับ
อ่าเอาหอมแดงนะครับสามหัว
ค่ะ อันนี้คือให้ให้กิ๊กทำเลยใช่ป่ะ เป็นเป็นลูกศิษย์เลยนะ
ใช่ ตั้งแต่มารายการนี้ไม่ทำเองอะนะขี้เกียจ
โอ้โห เป็นคนที่ใช้คำว่าสาธิตได้สมศักดิ์ศรีมาก ให้ให้พิธีกรทำเองหมดเลย
สาธิตไง
เอ อ อ่ะ มา
กระเทียมด้วย
กระเทียม
กระเทียมสองกลีบครับ
กระเทียมสองกลีบเราใช้กระเทียมจีนเนาะ
หรือว่าถ้าชอบแบบ ใช่หรือว่าถ้าชอบกลิ่นที่มันหนักหน่อยก็สามก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็พริกจริงๆแล้วเนี่ยผมจะใส่เม็ดนึงแต่ผมว่าครึ่งก็เกินพอแล้วครับอ่ะตักลงไป
ค่ะ อืม สำหรับคนที่แบบว่า
ใช่ไม่ชอบเผ็ดมาก
มันไม่ต้องเผ็ดขนาดนั้นเนี่ยเนาะอ่า
แล้วก็ตำฮะ
อ่า ประมาณนี้ได้ไหมคะ หรือว่าต้องเหลวกว่านี้อีก
<laughs> ต้องเหลวกว่านี้ใช่ใช่
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ก่อน ปึ๊บ เอาให้มันค่อนข้างแหลกหน่อยครับมันจะได้แบบมีตัวเนื้ออยู่ในน้ำจิ้ม
โอ้เข้าใจแล้ว
อ่า
ให้ให้กินน้ำจิ้มแล้วแบบมีเนื้อ แต่ว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องแบบเหลวมาก
อ่า ได้ไหมคะอุ๊ยอุ๊ยโต๊ะจะพังไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะขอ
คุณผู้ชม
ขอน้ำเปล่าได้ไหมครับ
ประมาณนี้ได้ยัง
อ่าได้แล้วประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอียงให้คุณผู้ชมเห็นชัดว่าตำจนถึงประมาณนี้เลย นี่นะคะ
เห็นไหมอ่ะเห็นแล้ว
อ่า
มือตื้อ
ได้อยู่ ได้อยู่แล้วยังไงต่อ
นี่เราเอาเอาช้อนตักขึ้นมา
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตั้งเตานะครับเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน
นะคะ อืม
อ่าน้ำเปล่านะครับสามสามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สามครับ
ค่ะ
แล้วก็
อ่ะ
เปิดเตา ตืดตืด ไฟอ่อนๆนะครับอย่าอย่าอย่าแรงมากเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ
หายไปหมดแล้วก็อันนี้ครับน้ำส้มสายชูครับ
อ่ะ
สองช้อน
อืม
อ่า
แล้วยังไงต่อ
และก็อันนี้นะครับตัวเบสกำเจือง
ตัวเบสที่บอกว่า อ่า
สามช้อนครับ
โอ
ใส่ไปหมดนี่เลย
้ ได้ยินเสียงฟูขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ อ่ะเสียดาย เอาไปให้หมด เสร็จแล้วก็ตักใส่มาเลยฮะเดี๋ยวผมยกไปให้อ่า
อืม โอ้โห บริการดีจังเลยค่ะเชฟ
หมดยัง
หมดแล้ว
อ่าโอเคคือมันใช้ไม่เยอะครับมันแค่เอาตัวกลิ่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้เฉยๆนะครับ
อ่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปนิดนึง เรียบร้อย
แล้วก็น้ำตาล
ค่ะ
ช้อนหนึ่ง หรือว่าถ้าใครชอบหวานก็แล้วแต่นะครับ
ก็เติมเข้าไปอีกก็ได้
แต่ตัวตัวตัวเบสของมันมันค่อนข้างจะมีรสหวานเปรี้ยวอยู่แล้ว
อื
อ่า
ม เวลาคนอันนี้ใช้ไฟแรงไหมคะ
อ่อนเลยครับคือหลักการแล้วเราแค่ต้องการให้ตัวน้ำตาลละลาย
อ๋อ อ๋อ
อ่า แล้วก็ทีนี้แล้วแต่บ้านเนี่ย
ก็คือ
ที่ตาที่ตรังเนี่ยแต่ละสูตรมันก็จะต่างกันตรงความหนืดของมัน
อืม
ว่าแบบเราอยากให้มันแบบข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ถ้าอยากให้ข้นกว่านี้ก็คือเคี่ยวนานกว่านี้หน่อย
ถูกต้อง
อ่า
แค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเดี๋ยวเราจะรอให้มัน
ค่ะ
เดือดนิดนึงครับแล้วเราก็จะพักมัน
อืม
คือส่วนตัวผมจะชอบให้มันเหลวนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดจิ้ม
จิ้มแล้วได้แบบเนื้อเนื้อมาเลยอย่างเงี้ยมันก็
ไปเนี่ยครับ เหมือนซอสมะเขือเทศ
<laughs> มันก็ข้นไปนะ
ใช่ใช่มันจะเหมือนซอสมะเขือเทศ
อ๋อ เหลวๆนิดนึงเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพออกก็จะเป็นเหมือนที่ที่เรา ตั้งออกมาโชว์ตรงนี้ก็คือมันมีความแบบ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น
texture ความน้ำนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนี้แค่นี้เลยครับ
อืม
แค่ให้น้ำตาลมาละลาย
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้แล้วแต่บ้านเลยนะครับบางบ้านเขาจะเอาเนื้อเนี้ยไปปั่น
ค่ะ หรอไปปั่นต่ออีกให้มันสมูทตี้เลยเหรอ
อ่า ให้มัน smooth ไปเลยแล้วก็กลายเป็นเป็นเป็น
อ๋อ
paste เนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ผมเป็นสายรักของเหลว
อุ๊ยอืมชอบของเหลวหน่อย
รักของเหลวแล้วเราก็จะเราก็จะกรองไปเลยนะฮะ
ทานง่ายขึ้น อ่า ฮึบ
ปึ๊บ
อ่าอุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ
เท่านี้ เนาะมันจะมีความ
แล้วกลิ่นคือแบบดีมาก
คือตัวตัวกลิ่นเนี่ยมันจะชัดเลยว่ามันไม่ใช่เย็นตาโฟเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> คือกลิ่นคือน้องคือกำเจืองนะจ๊ะไม่ใช่เย็นตาโฟจ้า
<laughs> แต่หน้าตามันเย็นตาโฟมากเนาะ
ก็คือถ้าเอาไป่ละลายกับก๋วยเตี๋ยวนี่คือแบบว่าใช่เลยอันนี้อ่านะคะ
ใช อาทีนี้ก็ ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มซะหน่อย
โอ้โห ได้ค่ะ
มาเป็นฝีมือของเรานะครับอ๋อ
ได้เลยค่ะ ตักแล้วอย่าหลงนะคะ เพราะอันนี้คือฝีมือโขลกของพิธีกรเองนะคะ อ่า
อ่า
หูแต่สีเขาจะแบบว่า อันนี้คือเหลวเลย
ใช่อันนี้ก็จะเหลวหน่อยครับจริงๆแล้วพอมันร้อนเนี่ยมันจะทำให้มันเหลวมากขึ้นแต่พอมันเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะหนืดขึ้น
พอมันเย็นมันจะเซ็ตตัวนิดนึงเนาะ
พอน้ำตาลเวลาที่มันดูอยู่ในน้ำแล้วมันแบบมัน อะไรเรียกว่าอย่างงี้มันมันจะมันทำตัวละลายหน่อย
อืม
แต่เดี๋ยวพอมันเย็นปุ๊บมันจะหนืดขึ้นครับ
อ่า
อันนี้เราเพิ่งสดๆใหม่ๆนะฮะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าเราเปลี่ยนแทนอันนี้อ่าา
ทันทีค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือพี่กรณ์เองนะคะ โอ้โห แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างถ้าสมมุติว่าเมื่อสักครู่ที่เราตัดภาพไปที่เราเอาตัวหมูของเราเนี่ยนะคะ ม้าอ้วนของเราเนี่ยไปนึ่งไว้ในซึ้ง แปด นาที เอาออกมาก็จะได้เป็นนี้แล้วเราก็โปะตัวสับปะรดเข้าไป
โปะสับปะรดลงไป ใช่ครับ
อ่า มันก็จะได้รสที่มันตัดกันนิดนึงด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือตัวตัวกำจึงเนี่ยมันจะจะเปรี้ยวแหลมๆขึ้นมา
อืม
แต่ตัวสับปะรดเนี่ยมันจะมีความนัวขึ้น
อ๋อ
ใช่ หรือว่าถ้าเราอยากลองแบบเปลี่ยนสับปะรดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกเอ่อผลส้มเป็นกลีบส้มก็ได้แต่แต่รสมันก็จะต่างกันออกไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เช่นเช่น อืม อ๋อ อ่า นะคะ
ครับ
มันก็คือแล้วแต่คนชอบ ใครชอบทานอะไร ยิ่งถ้าหากว่าทำเองได้ที่บ้านเนี่ย คือทุกอย่างองค์ประกอบส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันหาได้ง่ายๆเลยเนาะ เราก็ไปทำทำเองได้ ลองทำทานกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไม่ชัวร์เลยอะว่าฝีมือตัวเองเป็นยังไงอยากมาสั่งทานของพี่ใหญ่ก็ได้เลย
<laughs> มากินที่ร้าน <laughs> ได้ครับ
ช่องทางไหนบ้างคะพี่ใหญ่
ก็ที่ร้านสำรับใหญ่นะครับ Thai Experience Cafe หรือว่าเป็นทาง Facebook ก็เข้ามาทักทายกันมาสั่งจองได้นะครับก็
ค่ะ
เหมือนกันสำหรับใหญ่ Thai Experience Cafe ไลน์ แมน Robinhood ได้หมดเลยนะครับ
โอ้โห เป็นไงล่ะ เข้าร่วมทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะเข้าไปได้หมดเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าพวกแบบทาง Facebook ทางอะไรเหงาๆก็ทักไปได้ใช่ป่ะ
<laughs> ทักไปได้ครับ
<laughs> เพราะว่าเจ้าของร้านเหงามาก
ทักไปเล่น
เออนะคะ
<laughs> ทักไปเล่น
ลองดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะได้เห็นว่าเมนูอาหารไทยเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากนะ โดยเฉพาะอาหารไทยดั้งเดิมแบบนี้เนาะ คือสามารถเอามา adapt แล้วก็ปรับให้เข้ากับรสที่คุณชอบทาน แล้วก็ทานได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อันนี้คือแบบเป็นของทานเล่นของทานระหว่างวันก็ได้เลยเนาะ
ได้ครับจริงๆว่ามามาอ้วนเนี่ยเขาไว้ทานเป็นของว่างอ่าหรือแบบมีแบบแขกญาติผู้ใหญ่มา
อาหารว่างยังได้เลยอ่ะ อืม อ่า ก็อยากจะโชว์ความแบบ skill ความแบบกุลสตรีไทยนิดนึง ก็เอามาอ้วนมาต้อนรับเลย
ใช่แล้วก็ ซึ่งหมูจริงเราก็หมักแช่ตู้เย็นมันก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำแค่แค่ตักแล้วก็นึ่งอย่างเดียวใช่
เนาะ อ่า โอเคค่ะ อ่ะ ช่วงนี้เนี่ยอยู่กับพี่ใหญ่แป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้วนะคะสุดท้ายนี้พี่ใหญ่ทิ้งท้ายให้นิดนึงนะคะ
<laughs>
สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่รวมไปถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ได้ครับก็จริงๆแล้วคนที่ดูอยู่เนี่ยผมก็อยากให้เอ่อได้ inspiration ในการลองสนใจในการมองเอ่ออาหารหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นหลายๆอย่างที่อาจจะถูกแอบแทรกอยู่นะครับ
อืม
บางทีคนไม่กล้าลองทานอะไรเงี้ยคนบอกว่าแบบทานไม่เป็นผมก็อยากให้ให้ลองเปิดใจดูอย่างลองลองชิมสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะทำให้เรารู้จักสิ่งที่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยอยู่กับเราไปตลอด
ค่ะ อ่า อืม ใช่
อ่าแล้วก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้มาแชร์เรื่องราวดีๆอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มาทั้งสาธิตนะคะ เมนูอาหารที่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเมนูดั้งเดิมและสามารถ adapt ปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวัน แล้วก็คนรุ่นใหม่ได้ถูกปากกันมากยิ่งขึ้นกับเมนู ม้าอ้วนน้ำจิ้มกำเจืองนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณค่ะพี่ใหญ
ยิน่ดีครับ
แล้ววันนี้ค่ะเวลาของรายการของเรานะคะ ศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรอดูกันนะคะว่าเทปหน้าพี่ใหญ่จะเอาอะไรมาฝาก จะมีเมนูเด็ดๆอะไรนะคะ ในโครงการไทย Discovery กันต่อนะคะ เทปหน้าเดี๋ยวมาติดตามกัน แต่วันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ใหญ่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ